สวัสดีค่ะ เมนูวันหยุดวันนี้นะคะ เราจะมาทำสปาเกตตี้ให้เด็กๆกันค่ะ วันนี้แม่ครัวสู้ชีวิตมากเลยนะคะ คนถ่ายไม่อยู่ ดูสิจะต้องทำเองทุกอย่างเลย เรามาดูกันนะคะว่าส่วนผสมมีอะไรบ้าง ตามไปดูกันเลยจ้า ส่วนผสมไม่ได้มีอะไรเยอะเลยวันนี้ นี่มีไส้กรอกโบโลน่าแล้วก็
อร่อยมาก
หมูสับ เท่านี้เลย
อร่อยมากอร่อยมากแม่
มาเริ่มกันเลย นี่ คนทุกอย่างให้สุกค่ะ เฮ้ตากล้องของเรามาแล้วค่ะเราไม่ต้องสู้ชีวิตแล้ว
สวัสดีครับโอ้โห
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ขอโทษครับที่ให้รอนาน เมนูอะไรนะครับวันนี้แม่ครัว
วันนี้สปาเกตตี้ค่ะ
โอ้โห สปาเกตตี้
ลูกๆเรียกร้อง
มาเด็ก
ต้องจัดให้หน่อย ทำทีต้องทำเยอะๆนะ จานเดียวไม่เคยพอ
ๆ โอ้โห
เออน่าเสียดายไหม
ยังไม่เสร็จเลยครับ รอก่อนได้ไหมครับ เติมน้ำลงไปหน่อยค่ะ โอ้ยขโมย หิวแล้วเหรอ นั่งรอแป๊บนึงใกล้เสร็จแล้ว
รอเดือดนะครับเนี่ย
ใช่เลย
โอเค เดี๋ยวรอเดือดกันสักครู่นะครับ
เริ่มเดือดแล้ว
อ่า แม่ครัวว่าเดือดได้ที่แล้วครับ
ปรุงรสกันค่ะ ใส่เกลือ โอ้ย
ซอสมะเขือเทศ
อืมบ้านเราใช้ซอสมะเขือเทศเลยนะ เพราะว่าทำที่เป็นซอสที่เขาไว้ทำสปาเกตตี้แล้วแบบว่าเด็กๆไม่ชอบ
ไม่อร่อยถูกปากเด็กๆ
<laughs> มันไม่เจ้มจน
ประโคมใส่เข้าไปเลยครับ
ถ้าเป็นซอสมะเขือเทศมันก็จะมีแบบ เขาปรุงรสมาแล้วอะนะ เด็กๆก็จะชอบมาก ใส่ซอสพริกหน่อย เราเติมซอสมะเขือเทศ โอเค พ่อเบียร์น้ำตาลให้หน่อย มีแค่นี้เลยส่วนผสม
ง่ายๆมากครับ ยุ่งยากแค่ตอนต้มเส้นอย่างเดียว
<laughs> ใช่นะ ระหว่างนี้
ตอนปรุงน้ำราดก็ง่ายๆครับ
อืม
ไม่มีอะไรยุ่งยาก
ระหว่างนี้เราไปต้มเส้นกันนะคะ เราก็เคี่ยวไปจนมันงวด
อืมปล่อยให้มัน
โอเค
ได้ที่นะครับไประหว่างรอเราไปต้มเส้นกันนะครับ
ได้ที่แล้ว
เดือดได้ที่แล้วครับ
สุดท้ายเลยก็คือออริกาโน่ค่ะ
อะไรอะครับ อ้าว
นี่เพื่อความหอม
ไม่ต้องซื้อนะครับ ของแถมที่เขาแถมมานั่นแหละใส่ลงไปครับผม
พิซซ่า <laughs> แถมมากับพิซซ่า ไปค่ะ
อืม
หอมมาก ที่คีบ
ไงล่ะครับสีน่ารับประทานไหมเล่า
นี่ของลูกชาย หอมเลย
อ้าวตักเสิร์ฟเด็กๆแล้วนะจ๊ะ
ง่ายๆเลยใช้เวลาไม่นาน เด็กๆชอบ อย่าว่าแต่เด็กๆเลยผู้ใหญ่ก็ชอบ
นี
นี่
เรียบร้อยครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
อืม สปาเกตตี้เขาเรียกว่าอะไรซอสแดงนะอย่างนี้
ใช่
ไปค่ะลองเอาไปให้เด็กๆชิมกันว่าจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
ใครชอบก็ไปทำตามกันได้นะครับผมไปละบ๊ายบาย
มาเสิร์ฟแล้ว หอมไหม หอมมาก น่ากินไหมครับ ได้ อ่ะ
อร่อยไหม โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมโอ้โห